สวัสดีครับ อันนี้เป็นการสวดภาณยักษ์ที่วัดบางชันนะครับ เป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปนะครับ เอาเหรียญมาได้เลยครับ
สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงประทับอยู่ที่ บนยอดเขาคิชฌกูฏ ที่ เป็นจักขุดียอดเขาคิชฌกูฏในเมืองราชคฤห์ ในเวลากลางคืนนั้นท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ หรือท้าวกุเวร ได้นำท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พันหรือบทสวด ภานยักษ์หรือภานวานอันปรากฏว่าอาตานาติยสูตร หรืออาตานาติยารักขาที่พวก ท้าวเวสสุวรรณที่มีสายสิญจน์ เป็นของตัวเองนะ ย้ำว่าเป็นของตัวเองเนี่ยถือว่าทุกท่านเป็นผู้มี บุญพิเศษ ก่อนแต่จะเข้าสู่ในงานในวันนี้นั้นเรียกว่า ทุกท่านมีบุญมาก ส่วนท่านที่เข้ามาถึงแล้ว นับว่ามีบุญเพราะ จะเข้ามาสู่
แน่แม่ชั่วดีปะปน กันอยู่อัดแอ ทำไมนะจึงว่าสามีพัญญาเป็นงูเห่าเมื่อเปรียบความเข้า มันน่าแปลกแท้ ถ้าได้ผัวได้เมียที่ดีก็น่าเป็นสีเหมือนแม่ถ้าผัวเมียแย่แม่ดีกว่าเมียจะชั่วจะเสีย ไม่อยู่ที่เมียและแม่ขอเสียนั้นนะแม่
สันตุสัพพโสถีภวันตุโว สาธุอิมังสัจวาจังอติฐานมิทุติยมปิอิมังสัจวาจังอติฐานมิตติยมปิอิมังสัจวาจังอติฐานมิ อิมินาสกการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกการเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุนะโมตัสสะ
นบา
แห่งพระ ศาสตร์ประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพแด่คณะศรัทธาทั้งปวงนี้ตราบถ้วนถึงครอบครัวญาติมิตรบริวารธุรกิจกิจการเคหสถานทรัพย์สินสิ้นทั้งหลายขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสรโกษาขอพรบรมอิศวรมเหสวรีศรีบรมหิสนาธิปไตยไกรราชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราธิวรวิสิทธิ์ขอพรเทพยดาเจ้าอันเรืองฤทธิ์สถิตในทิพยสถานทั่วมรขันธ์สัพพอนันตร
มุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสนกา โล อายัมปทัน ตา นะ โม
ขึ้นมายืนดิ มีคนละ
เส
ไลฟ์สดเราแต่ว่าเปิดดู ถ้าไลฟ์สดจะเปิดดูไงว่าเป็นยังไง
อ่ะดิ